อีหยังก่อ
ขอหอมก่อนแต่งค่ะ
ขอหอมก่อนแต่งมันสิ
ครับ
จ้า
แต่งกันดิคือ
แต่งแมนครับ
ฮะ
แมนแต่ง
ลา
ผมแต่งหนายน้องแมน
จ้า
ยูกิ
จ้า
คิดได้คิดดีจังใดคิดไม่เด้อ
อัน
หมอนี่บ่ธรรมดาดิ
เฮ้ย
เอาอีหลีนแล้ว
ลา
แม่นบ่ค่ะ
ลา
จ้า
ตัวว่าไอ้ายกับเราผู้ใดอาบน้ำหอนมาก่อนกัน เรากับว่าธรรมดาเด้นั่น
<laughs> นกอันใดบ่
แล้ว
นก
อัน
พากันตัวเด็กหน่อยแล้วบัดนี้
อันใดบ่เป็นตะเว้าอย่าเว้า
เราผาดผลมาหลายเหรอได้ล่ะ
โอ้ย
ฮะ
เว้าปันกูเก้ากระดอกกระเดียเนาะบัก นี่แล้วก็เลยลอยเว้ามันเลยสิว่าเว้ากันบ่ม่วน
เอาปกติเขาก็บอกกับจังสี่เนาะพี่น้องบอชินนะครับผม แค่เนี้ยตะหนูน่ะละ
ยูกิ หนูต้องคิดเบิ่งดีๆเด้อ นี่เด้เนี่ยอันนี้ธรรมดาเด้มือวันพระวันศีลเป็นไห้คนนี้เด้
โอ้
ได้อยู่น้ำกันโดนโดนสุดอีหลีอยู่น้ำกันจากชั่วโมง
โดนสุด
ก็บอก ก็เป็นมือสองมือสามมือหมดแล้วนี่แหละครับผม
<laughs> พ่ออาการที่แปลกประหลาดที่สุดคืออย่าง
อาการที่แปลกประหลาดที่สุด
เออ
เอ้ยบ่บอกดีกว่ามันสิแกล้งเรา
เอาพูดได้พูดได้พูดได้เอาพูดเลยพูดเลย
เอา
อะไรพี่ที่พี่แปลกประหลาดที่สุดที่อยู่กับหนู
แปลกประหลาดที่สุดบ่
แอนครับ
อันหนูสิบอกให้ฟังหนูเคยไปถ่าย MV นำอ้ายเทื่อหนึงแม่นบ่
ครับ
เออ
ไปภูลังกา กันนอนห้องเดียวกันนั่นล่ะสามคน
ครับ
โอตีโอ้
หนูก็เสียงตาหน่อยเบิ่งเล่าเนาะ
ตกใจ
เอ๊ะเราเฮ็ดอีหยังแล้วเก่าดากเจ้าของอยู่
ลา กูบอกแล้วที่มาซอยได้ ไอ้ก็เป็นคือกันมันเป็นธรรมดาของ
มันบ่เป็นจังซัน มันบ่ได้ ผมบ่ได้เก่าเปียงดากนี่ผมเก่าหู้เลย
บ่ต้องอยากอายดอกลาบ่ต้องอยากอายดอก แต่อาจารย์แม่มอดกันใส่ส่งขาสันนี่คูโคบโลด